บายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่เบิร์ดทุกคนเบิร์ดตะมองตะบอนล่ะพี่น้องพบเข้าคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล ตอนแรงๆพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ห้านสาวแตง อยู่บ้านโชคชัยพี่น้องห้านและสาวแตงนี่แหละนี่ ทางแหวกของย่างเป็นกระคาย เพอน้ำพี่น้องนี่ ถ้วยหนึ่ง สาวพัน นี่พี่น้อง นี่ นี่เด้ มีก้อยมีลาบเลยพี่น้องมาเด้อมาอุดหนุนเพิ่นนี่เด้อ ทางแหวหัวย่างเลยพี่น้อง เด้อ นี่ทางแหวหัวย่างเลยเด้อพี่น้อง มีศาลาเลยพี่น้องนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อนี่
ปุยได้เนาะกำลังแบกปุยเย่มันอัดคลิป เอาลงเฟซเซ้ยป๊าดจะตั้งลงมาเบิ่ง เลยแล้ว
ขายลาบขายก้อยลาบไก่ลาบเป็ดมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องขาย
ลง
เพอน้ำคือว่าก๋วยเตี๋ยวเลยพี่น้องนี่
ลงเลย
แล้วก็มีจำหัวใจแล้วก็
ยับลงมาอีก
ปีกไก่ นี่เลยพี่น้องนี่ โอ้นั่นนะ
บ่ปุ้ยโตน แถบเรื่องนะ
เรื่องมันไปร้อยหา
เดี๋ยวจะนี่ซื้อลาบพี่น้อง ลาบเท่าไรละเคยเนี่ย พอ สิบพันบ่
สามสิบเฮ้ย
สามสิบ โอ้ ลาบหมูพี่น้องสามสิบพันกีบ เดี๋ยวลูกค้ามันก็มาขย่อยขย่อยมา นี่เดี๋ยวพี่น้องสามสิบพัน อืม นี่เดี๋ยว ลาบหมู ก้อยเนื้อก็มีเพิ่นว่า ขายน้ำปั่นน้ำ นี่เด้อ มียังน้ำชุกบ่นะ โอ้ขายน้ำชุกน้ำพี่น้อง น้ำสด
อ่ามีน้ำต้มเอ้ย
อ๋อแถมน้ำพี่น้องชื่อลาบ ต้องแถมน้ำ ต้มต้มน้ำ
หมูสามสิบสิบสามสิบ
ไปซื้อเพอ ใส่ถุงพี่น้องเอาไปกินอยู่หน้าพู้นแหละ
สิบห้า
บ่มีหยังกินพี่น้องก็เลยมาซื้อเพอ
สิบแปด ไล่ไปเท่าไหร่
นี่น้ำซุป
หมูสามสิบห้า
เอาสิบห้าใส่แปด
ซื้อลาบแล้วก็แถมน้ำซุปน้ำพี่น้อง สดร้อน
เป็นเท่าไรก็
อันนี้ก็เราจะไปขายบ่
เอาเรา
เป็นเท่าไรเป็นเท่าไรก็
ขายขาย
มีเกาเหลาก็มีพี่น้องนี่
สี่เท่าไรก็
สี่สิบสาม
อะไร
เอาแม่
สาม
กระเช้าเหมือนกัน
นี่กัน เอาบ่ เอาเนื้อเปื่อยเนื้อสด ทั้งเปื่อยทั้งสดบ่รวมกันเลยบ่
เออโยมรถนะ
โอเค
ข้อยก็ เอาเนื้อเปื่อยเนื้อสดเด้อข้อยก่อน คำละชอกหน้าข้อยอ่ะ
ไปที่ออกมา
ข้อยนี่แล้ว
เอาให้มาถ่ายคลิปเขาจะออกมา
ข้อยแยกแยกน้ำแยกตอนพี่น้อง แล้วก็ล่างผัก ผักกะหล่ำปี
นั่งท่านี่
ได้บ่ได้เรื่องง่ายบ่ได้ได้
นั่งท่า
มันค่าเฮ็ดมาอุ้ย
แม่ค้าเห็นแต่ว่าอุ้ย
นี่ดิพี่น้อง แยกน้ำแยกตอน
อืมของร้านเจ้า
บ่เอาก็ได้พะเนี่ยเอาข้าวเปียกไปได้
นะเปลี่ยนใจอีกแล้ว
เอาข้าวเปียกซะ
โอ้ยเปลี่ยนใจลุก
ยังไม่ได้ปรุงจะได้อุ้ย
ดีว่ายังพันเห็ด
เอา
ไปปรุงบ่น้ำมานี่เอาไปปรุงเอาไป
ทำมันบ่
เกาเหลาข้าวเปียก อันนี้พี่น้อง
จัดชนะหนึ่งน้ำสมจะจะไปใส่ลาย ใส่ลายแล้วมันสม ใส่แล้วจังซีมซีมมันบ่พอก็จัดใส่
ใส่ตัวใดแล้วอุ้ยให้ตัวนั้นเลย
บาทเดียวบาทเดียวโลด
อืม ชามบักใหญ่เริ่มเทิมเลยสาวพันพี่น้อง มันกระปรุงอยู่เลย อืม
ว้าพี่เห็นว่าปิ้งเห็นจักว่าใหม่เบิดเลย
โอ้ยบ่มีน้ำกินได้ เด้อพ่อใหญ่
ถ่ายเขาเด้อทีหลัง อะไรนะ
เอาล่ะพี่น้องที่จบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้ามักกะกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามไปได้พี่น้อง